สวัสดีค่ะ เตยค่ะ Find Yourself ค่ะ ในคลิปนี้เตยจะมาพูดถึงเรื่องจิตเหนือสำนึกนะคะ จิตเหนือสำนึกคืออะไร จิตเหนือสำนึกเป็นระดับของจิตที่อยู่เหนือ จิตสำนึกและจิตใต้สำนึกของเรา ถือเป็นมิติที่สูง เราจะได้คำตอบและแนวทางที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตนะคะ ถ้าเกิดจิตเหนือสำนึกถูกเปิด เป็นการเชื่อมโยงเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูด สภาวะจะอยู่ในสภาวะที่โฟลว์ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ และการตัดสินใจที่ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นนะคะ เป็นพลังงานบริสุทธิ์ ไม่มีความกลัวใดๆ มีแต่พลังแห่งความรักและความสงบ เป็นที่มาของปัญญาสูงสุดและแรงบันดาลใจในการเชื่อมต่อกับจักรวาล หากต้องการเปิดจิตเหนือสำนึกนะคะ คุณต้องฝึกในการปลุกพลังงานภายในของคุณค่ะ และเป็นการปรับคลื่นสมองให้สามารถเชื่อมโยงกับสภาวะที่สูงขึ้นได้ วิธีการต่อไปนี้นะคะ จะช่วยให้คุณเข้าถึงกระแสพลังงานของจิตเหนือสำนึกได้ง่ายขึ้นนะคะ วิธีที่1ค่ะ การฝึกสมาธิแบบลึกได้ช่วยให้เราเข้าถึงจิตเหนือสำนึกได้ง่ายขึ้น วิธีการก็คือให้คุณโฟกัสไปที่จุดกลางหน้าผาก หรือจักระที่6 หรือที่เรียกว่า Third Eye จักระ แล้วคุณมองผ่านตาในของคุณผ่านจักระ6 ไปที่ศูนย์กลางกระหม่อม หรือที่เรียกว่าจักระที่7 หรือคราวจักระนะคะ ปล่อยให้จิตใจของคุณเข้าสู่สภาวะนิ่งที่สุด เพื่อเปิดรับสัญญาณจากจักรวาล การปรับคลื่นสมองเป็นการเพิ่มสัญชาตญาณและความสามารถในการเชื่อมต่อกับพลังงานสูงสุดได้นะคะ ข้อที่2ค่ะ ฝึกปล่อยวางและไว้ใจในจักรวาล จิตเหนือสำนึกนะคะ จะตื่นขึ้นเมื่อคุณรู้สึกปล่อยวางได้ ปล่อยวางความกลัว การปล่อยวางให้อยู่กับปัจจุบันจะช่วยเราเข้าถึงพลังงานที่สูงได้ วิธีการก็คือ ให้ฝึกอยู่กับปัจจุบันค่ะ และไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ใดๆเลย หยุดพยายามควบคุมทุกสิ่งอย่าง แล้วพลังงานจะไหลไปตามธรรมชาติค่ะ จะรู้สึกปล่อยวาง และจะเริ่มเห็นสัญญาณจากจักรวาลนะคะ ต่อไปข้อที่3 ฝึกการเชื่อมต่อกับสัญชาตญาณ intuition ข้อนี้คือสำคัญมาก จิตเหนือสำนึกมักสื่อสารผ่านสัญชาตญาณและลางสังหรณ์ และจะสื่อสารผ่านความคิดสร้างสรรค์หรือสัญชาตญาณที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องใช้เหตุผลนะคะ ให้ฟังสัญญาณจากสัญชาตญาณและลางสังหรณ์ของคุณนะคะ การตั้งคำถามที่ถูกต้อง การถามตัวเองด้วยคำถามที่ลึกซึ้งก็ได้ อย่างเช่น ฉันเกิดมาเพื่ออะไร หรือ ฉันควรเดินไปทางไหน คำถามนี้จะเป็นการช่วยกระตุ้นให้จิตเหนือสำนึกของคุณแสดงคำตอบให้คุณค่ะ วิธีการปฏิบัตินะคะ ฝึกฟังความรู้สึกแรกของคุณในการตัดสินใจต่างๆ ให้คุณจดบันทึกเกี่ยวกับ Synchronicity นะคะ เหตุการณ์ที่บังเอิญโดยไม่บังเอิญ มันจะเป็นเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะบังเอิญ แต่มันมีความหมายอยู่ในนั้นนะคะ ฝึกถามคำถามกับตนเอง แล้วรอรับฟังคำตอบจากเสียงภายในของคุณด้วยนะคะ ทำให้คุณรับรู้ถึงเสียงของจักรวาลและนำพาตัวเองไปสู่ทิศทางที่ถูกต้องได้นะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ การเชื่อมโยงกับพลังงานของความรัก พลังงานแห่งความรัก ความกตัญญูจะเป็นคลื่นพลังงานที่สูงมากนะคะ ให้คุณฝึกขอบคุณทุกสิ่งที่คุณมีในปัจจุบัน ส่งพลังงานความรักให้ตัวเองและผู้อื่นเสมอ ความกตัญญูและความรักจะช่วยเปิดพลังงานของคุณให้รับสัญญาณจากจักรวาลได้ง่ายขึ้น ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ ปรับพลังงานผ่านการใช้เสียง เสียงสามารถช่วยปรับคลื่นสมองได้นะคะ และสามารถช่วยเปิดจิตเหนือสำนึกของคุณได้ วิธีการปฏิบัติก็คือให้คุณฟังเสียงคลื่นความถี่สูง หรือเป็นการฟังเสียงสวดมนต์ ทำให้พลังงานของคุณสั่นสะเทือนในระดับที่สูงขึ้น ช่วยให้คุณเปิดรับสัญญาณจากจักรวาลได้ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ การฝึก Visualize นะคะ การเชื่อมต่อพลังงานจักรวาลโดยการใช้จินตนาการ สามารถช่วยคุณเปิดจิตเหนือสำนึกได้ วิธีการจินตนาการถึงแสงสีขาวทองนะคะ ส่องลงมาจากจักรวาล สู่กลางกระหม่อมของคุณนะคะ รู้สึกว่าตัวคุณกำลังเชื่อมโยงกับพลังจักรวาลอยู่ และเปิดรับพลังงานที่สูงขึ้น ปล่อยให้ภาพและความรู้สึกไหล เข้ามาโดยไม่ต้องพยายามควบคุมนะคะ ประโยชน์จะช่วยกระตุ้นจิตเหนือสำนึกของคุณให้ตื่นขึ้น ข้อที่ 7 ค่ะ การอยู่ท่ามกลางธรรมชาติและรับพลังจักรวาล ธรรมชาติเป็นแหล่งพลังงานที่สามารถช่วยปรับคลื่นพลังงานของคุณได้นะคะ โดยให้คุณออกไปเดินเท้าเปล่าบนดิน หรือเป็นการฝึก grounding นั่นเอง หรือจะเป็นการรับแสงแดดยามเช้าอุ่นๆ จ้องมองไปที่ท้องฟ้า หรือคุณจะใช้วิธีการนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ อยู่ท่ามกลางน้ำตกหรือภูเขาทะเล แบบนี้ก็ได้ ประโยชน์คือจะทำให้จิตใจคุณสงบ และช่วยให้คุณเข้าถึงพลังงานบริสุทธิ์จักรวาลได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูลักษณะและวิถีชีวิตของผู้ที่จิตเหนือสำนึกเปิดบ้าง เขาจะเป็นอย่างไรกันนะคะสำหรับชีวิตของบุคคลเหล่านั้นนะคะ จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย พวกเขาจะอยู่ในการดำรงชีวิตด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เกี่ยวกับตัวเอง เกี่ยวกับจักรวาล และพลังงานรอบตัวของเขาทั้งหมดเลย โดยจะยกตัวอย่าง ข้อที่1ค่ะ เขาจะใช้ชีวิตด้วยความสงบภายใน เขาจะไม่ยึดติดกับอารมณ์ หรือเหตุการณ์ภายนอกแล้วนะคะ ไม่ว่าชีวิตจะท้าทายหรือมีอะไรเข้ามากระทบนะคะ พวกเขาจะสงบนิ่งได้ แล้วก็ไม่หวั่นไหวกับปัญหาหรือคำวิพากษ์วิจารณ์ใดๆ เขาสามารถปล่อยวางได้ง่าย ไม่จมอยู่กับอดีต แล้วก็มองทุกสถานการณ์เป็นบทเรียนทั้งหมดค่ะ ข้อที่2 เขาจะสามารถเชื่อมต่อกับจักรวาลและสัญชาตญาณของตัวเอง พวกเขารู้ว่าจักรวาลสื่อสารกับเขาผ่านสัญชาตญาณ หรือจะมีสัญญาณบางอย่าง เช่นความรู้สึกของเขาแบบนี้ค่ะ การตัดสินใจจากความรู้สึกภายในเขาจะแม่นยำมากขึ้น มักจะได้รับแรงบันดาลใจแบบไม่คาดคิด เขาจะรู้สึกถึงกระแสพลังงานบางอย่างของจักรวาล ข้อที่3 เขาจะใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายเลยค่ะ และไม่ไขว่คว้าหรือรู้สึกว่าไร้ทิศทางอีกต่อไป เขาจะรู้ตัวเลยว่าตัวเองเกิดมาเพื่ออะไร เดินตามเส้นทางที่จักรวาลกำหนด เข้าใจว่าทุกสิ่งมาในเวลาที่เหมาะสมเสมอ ลักษณะเด่นนะคะ เขาจะเกิดความชัดเจนในเป้าหมายของชีวิตนะคะ ไม่แข่งขันกับใครนะ เพราะว่าเข้าใจว่าทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง และทำทุกสิ่งจากความรัก และแรงบันดาลใจ ไม่ใช่ความกลัวอีกต่อไปนะคะ ข้อที่ 4 เขาจะอยู่ในพลังงานของความรักและความกตัญญูเสมอ ขอบคุณกับทุกสิ่งนะคะ เพราะว่าเขาเข้าใจว่าความกตัญญูช่วยดึงดูดพลังงานบวก และเป็นกุญแจสำคัญ มองเห็นคุณค่าของทุกคนทุกชีวิต โดยไม่ตัดสินคนอื่น ใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกขอบคุณแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ ข้อที่ 5 ไม่ต่อต้านกระแสของชีวิตอีกต่อไป เพราะว่าพวกเขาเข้าใจแล้วว่าทุกอย่างมีจังหวะของมันและไม่พยายามเร่งรีบ หรือฝืนบางสิ่งที่ไม่ใช่เส้นทางของตัวเอง และมีความเชื่อมั่นในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อประโยชน์ แล้วก็จะไม่บังคับในสิ่งต่างๆให้มันเกิดขึ้นด้วย แต่เขาจะเปิดรับในสิ่งที่จักรวาลจัดส่งหรือจัดสรรมาให้เขานะคะ ใช้ชีวิตแบบโฟลว์ที่สุด โดยการอยู่กับปัจจุบันไม่กังวลอนาคต แล้วก็ไม่ยึดติดอดีตแล้วนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ มีพลังงานดึงดูดสิ่งดีๆ และคนดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ พวกเขาจะเป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดโอกาสดีๆเสมอนะคะ พลังงานที่สูงขึ้น ซึ่งจักรวาลจะสะท้อนกลับในรูปแบบของความโชคดีให้กับคนเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นความโชคดี ความสำเร็จนะคะ ความสัมพันธ์ดีๆ เขาจะมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนที่มีพลังงานเดียวกัน มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาปรากฏ อยู่เสมอ ไม่ต้องพยายามมากนักด้วยนะคะ แต่ทุกอย่างกลับไหลเข้ามาอย่างง่ายดายแบบนี้ค่ะ ข้อที่ 7 เข้าใจความลับของกฎแรงดึงดูดค่ะ เขาจะไม่ใช้กฎแรงดึงดูดเพียงแค่ดึงดูดเงินทองนะคะ แต่ใช้เพื่อปรับพลังงานของตัวเอง ให้สอดคล้องกับสิ่งที่เขาต้องการค่ะ ไม่วิ่งไล่ตามความสำเร็จอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าปล่อยให้มันไหลเข้ามาเอง ไม่สนใจแค่สิ่งที่ต้องการ แต่โฟกัสไปที่พลังงานที่สอดคล้องนะคะ กับสิ่งสิ่งนั้น เข้าใจว่าความรู้สึกภายในสำคัญที่สุดในการ manifest นะคะ ต่อไปข้อที่ 8 ค่ะ มีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรง พวกเขารู้ว่าร่างกายและจิตใจเป็นเครื่องมือในการรับพลังงาน ของจักรวาล เพราะฉะนั้น เขาจะเลือกกินอาหารที่พลังงานสูง เช่นอาหารสด อาหารจากธรรมชาติ อาหารทำสุกใหม่ แบบนี้ค่ะ การออกกำลังกายดูแลสุขภาพจิตเป็นประจำ และมีพลังงานที่สดใส ดูอ่อนเยาว์วัย และมีชีวิตชีวา ต่อไปข้อที่ 9 ค่ะ มีความสามารถเหนือธรรมชาติ เมื่อจิตเหนือสำนึกเปิดนะคะ ความสามารถบางอย่างจะถูกปลุกขึ้นมาค่ะ เช่น ญาณทัศนะของเขา การมีกายสัมผัสพลังงานพิเศษก็จะเกิดขึ้น แม้แต่การรับรู้อนาคตได้นะคะ การสัมผัสพลังงานความถี่หรือสถานที่หรือบุคคลได้เหมือนกัน มีความฝันที่แม่นยำนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าได้รับการนิมิตจากจักรวาลผ่านความฝันนั่นเอง รับรู้ความจริงที่ซ่อนอยู่ในเบื้องหลังสิ่งต่างๆ เขาจะสามารถรับรู้ได้ ต่อไปนะคะ เมื่อจิตเหนือสำนึกตื่นแล้วเนี่ย เราควรปฏิบัติตัวอย่างไร การใช้ชีวิตหรือมุมมองที่ลึกซึ้งกว่าเดิม เพราะฉะนั้น หลังจากที่จิตเหนือสำนึกตื่น วิธีการที่คุณควรจะปฏิบัติตัวก็คือ ฝึกฟังเสียงภายในเรื่อยๆ ฟังสัญชาตญาณของตัวเองให้มั่นใจและไว้ใจในจักรวาล ปล่อยวางความกังวล สังเกตสัญญาณจากจักรวาล ให้สังเกตผู้คนและโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต สังเกต ว่าจักรวาลส่งอะไรมาให้ เปิดรับสิ่งที่จักรวาลส่งมา ให้ลงมือทำตามแรงบันดาลใจของตัวเอง เมื่อคุณได้รับแรงบันดาลใจ คุณอย่ารอช้านะคะ ให้คุณลงมือทำเลยทันที ถ้าเกิดมีสัญญาณหรือว่ามีสัญญาณอะไรส่งมานะคะ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกถึงแรงผลักดัน ที่ทำให้บางสิ่งนั้น คือโอกาสที่คุณต้องคว้าเอาไว้อะทุกคน คือให้คุณทำทันทีที่คุณแบบปิ๊งแวบขึ้นมานะคะ แม้คุณจะยังไม่รู้ผลลัพธ์ที่แน่ชัดก็ตาม อะไรที่ปิ๊งแวบขึ้นมา ที่เตือนให้คุณทำ ให้คุณลงมือทำตอนนั้น สำคัญให้คุณอยู่กับปัจจุบัน ให้มากที่สุด ใช้พลังความรู้สึก จิตเหนือสำนึกทำงานได้ดีที่สุดเมื่อคุณอยู่ในพลังงานบวก พลังงานความสุข ความเบิกบาน ความสงบ ความรักนะคะ หลีกเลี่ยงพลังงานลบทุกอย่าง ไม่กลัวอะไรแล้ว ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะคะ หยุดความสงสัยและความกังวล ขอบคุณทุกสิ่งที่คุณมี ทีนี้เตยจะบอกว่า บางคนสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วสำหรับคนที่จิตเหนือสำนึกเปิดแล้วเนี่ย จักรวาลจะชี้นำทาง เราหรือไม่ คำตอบนะคะ ใช่แน่นอนค่ะ ตราบใดที่คุณเปิดใจและวางใจในกระบวนการ คุณจะได้รับสัญญาณผ่านความรู้สึก และแม้แต่ความฝันของคุณนะคะ สถานการณ์และคนรอบตัวของคุณ จะมีสิ่งแปลกใหม่เข้ามาในชีวิตคุณ อาจจะดูเหมือนมีอุปสรรคในบางเหตุการณ์ แต่จริงๆแล้ว ล้วนเป็นเส้นทางลัดที่จักรวาลจัดเตรียมให้คุณค่ะ เตยต้องบอกแบบนี้นะคะ หากคุณรู้สึกว่าบางสิ่งไม่ใช่ทางของคุณ นั่นคือจักรวาลกำลังนำพาคุณไปสู่เส้นทางที่ดีกว่า เคล็ดลับคือให้คุณจงฟังและก็สังเกต แล้วก็ลงมือทำตามสัญชาตญาณของคุณ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตจะไหลลื่นไปตามทางที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ แน่นอนว่าเมื่อจิตเหนือสำนึกของคุณเปิดนะคะ จักรวาลจะจัดสรรชีวิตให้คุณ คุณจะถูกนำพาสู่เส้นทางที่เหมาะสมกับตัวตนที่แท้จริงของคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพ ความสัมพันธ์ หรือวิถีชีวิต ที่ไม่ตรงกับจิตเหนือสำนึกของคุณ คุณอาจจะเริ่มเปลี่ยนแปลง ให้คุณเปิดรับโอกาสงานใหม่ โดยที่ ไม่ได้คาดคิดนะคะ หรือคุณจะพบคนที่ช่วยนำพาคุณไปสู่เป้าหมาย คุณลองสังเกตดีๆ จักรวาลจะจัดสรรเส้นทางที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ซึ่งมันอาจจะแตกต่างไปจากสิ่งที่คุณคิดเมื่อก่อน การเกิดเหตุการณ์ที่บังเอิญที่มีความหมายมันจะเกิดขึ้นบ่อยมากนะคะ คุณเริ่มสังเกต คุณจะพบเห็นเหตุการณ์ในชีวิต เริ่มเชื่อมโยง กันอย่างมหัศจรรย์ คุณอาจจะเจอหนังสือหรือข้อมูลบางอย่าง ทุกอย่างจะดูเหมือนเกิดขึ้นแบบพอดีและถูกเวลามากๆเลยนะคะ อย่างเช่นคุณกำลังคิด เรื่องเริ่มธุรกิจอะไรอยู่ แล้วจู่ๆคุณก็มีคนมาแนะนำโอกาสให้ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการแบบนี้ค่ะ คุณจะดึงดูดผู้คนและโอกาสที่สอดคล้องกับพลังงานของคุณเข้ามานะคะ เมื่อคุณเปิดจิตเหนือสำนึกได้แล้ว พลังงานของคุณจะเปลี่ยน และคุณจะดึงดูดคนที่มีความถี่เดียวกันเข้ามา ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ หรือที่ไม่สอดคล้องกับคุณ จะจางหายไปจากคุณ จะออกไปจากชีวิตคุณนะคะ คุณจะเริ่มพบกับคนที่สนับสนุนคุณ และผลักดันคุณให้เติบโตค่ะ คุณจะได้รับแรงบันดาลใจและคำตอบโดยไม่ต้องพยายาม แทนที่คุณจะคิดหนักหรือกังวลใช่ไหมคะ คุณจะพบคำตอบ มักจะมาเอง ไอเดียและความคิดสร้างสรรค์แรงบันดาลใจจะเกิดขึ้นไหลเข้ามาโดยธรรมชาติเลยค่ะ และสิ่งที่เคยเป็นปัญหานะคะ จะกลับมีทางออกแบบง่ายดายมากๆ อย่างเช่นนะคะ คุณอาจจะตื่นขึ้นมากลางดึกพร้อมกับคำตอบ หรือคุณกำลังหาคำตอบอะไรอยู่ แล้วอยู่ๆก็เกิดไอเดียใหม่ขึ้นมา เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณแบบนี้ค่ะ คุณจะถูกผลักดันออกจากคอมฟอร์ทโซนเพื่อเติบโต จักรวาลจะจัดวางสถานการณ์ที่ดูเหมือนท้าทาย เพื่อให้คุณเติบโตนะคะ อาจจะเป็นบางสิ่งที่ถูกปลดออกไป เช่น งาน หรือความสัมพันธ์วิถีชีวิตเดิมๆ คุณจะต้องออกจากจุดเดิม แม้ช่วงแรกคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่เข้าใจนะคะ แต่ภายหลังคุณจะตระหนักว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพื่อคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่านั่นเองนะคะ คุณอาจจะถูกบังคับให้เปลี่ยนเส้นทางเดิน เปลี่ยนอาชีพของคุณ แต่สุดท้ายพบว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณค่ะ สิ่งที่คุณต้องการจะเข้ามาง่ายขึ้น เพราะว่าคุณไม่ได้ฝืนกระแสจักรวาลอีกต่อไป คุณจะพบว่าการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเป็นเรื่องที่ง่ายนะคะ ไม่ต้องดิ้นรนหรือพยายามมากเกินไป ทุกอย่างดูเหมือนจะแบบคลิกและสมบูรณ์แบบ แล้วก็ทันเวลาด้วยนะคะทุกคน เช่นถ้าเกิดคุณต้องการเงิน โอกาสในการสร้างรายได้อาจจะมาหาคุณ จากที่คุณไม่คาดคิดมาก่อน คุณจะมีความสงบและความมั่นคงภายใน แม้ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณจะไม่กังวลหรือกลัวกับการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งนั้น เพราะว่าคุณรู้ว่าทุกสิ่งมีเหตุผลนะคะ และคุณรู้สึกถึงพลังงานแห่งความไว้ใจกับจักรวาล และความเชื่อมั่นในตนเองค่ะ คุณจะมีความสงบภายใน ไม่ว่าภายนอกจะเป็นอย่างไรก็ตาม แม้ว่าคุณจะสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง คุณก็ยังรู้สึกว่าเป็นก้าวที่ถูกต้องนะคะ ก็สรุปก็คือจิตเหนือสำนึกของคุณเมื่อเปิดแล้วจักรวาลจะจัดสรรชีวิตในแบบที่เหมาะสมที่สุดให้กับคุณนะคะ คุณจะเริ่มพบเส้นทางของคุณอย่างชัดเจนมากขึ้น ทุกอย่างจะดูเหมือนเป็นไปตามจังหวะที่สมบูรณ์แบบที่สุด และคุณจะถูกนำส่งไปสู่โอกาสผู้คนและประสบการณ์ที่ช่วยให้คุณเติบโตได้ และให้คุณใช้ศักยภาพของคุณได้อย่างเต็มที่นะคะทุกคน เพียงแค่ว่าคุณเชื่อมั่นและอย่าลืมฟังสัญญาณและก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ทุกสิ่งที่คุณต้องการกำลังจะมาหาคุณนะคะทุกคน วิธีรักษาจิตเหนือสำนึกให้เปิดตลอดเวลาก็คือฝึกทำสมาธิ ให้คุณดูแลพลังงานของตัวเองเสมอ อย่าปล่อยให้พลังงานตัวเองลดต่ำลงนะคะ เพราะว่าจิตเหนือสำนึกของคุณจะถูกบดบังได้ ให้คุณอยู่ในความรักความกตัญญู อยู่ในพลังงานแห่งความรัก ฝึกใช้กฎแรงดึงดูดด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าจิตเหนือสำนึกของเราทำงานร่วมกับกฎแรงดึงดูดนะคะ ให้ทุกคนโฟกัสพลังงานบวกเท่านั้นนะคะ ชีวิตของคุณจะสะท้อนสิ่งดีๆกลับมา แล้วก็อยู่ในโหมดของการโฟลว์ และเชื่อมต่อกับจักรวาลเสมอ โดยการทำผ่านสมาธิที่เตยบอกไปข้างต้นนะคะ ฝึกตัดขาดจากอัตตาและอีโก้ แล้วก็ไม่ยึดติดกับโลกภายนอกนะคะ วิธีการลดอีโก้ง่ายๆก็คือฝึกการเป็นผู้สังเกต แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ยอมรับว่าทุกสิ่งในโลกเป็นเพียงมายา อันนี้คือหลักการง่ายๆ แล้วก็ให้คุณดูแลตัวเอง ให้ร่างกายแข็งแรงอยู่เสมอ อย่าลืมที่สำคัญอย่าลืมฝึกการเชื่อมต่อกับพลังงานจักรวาลนะคะ ผ่านสมาธินะคะทุกคน แล้วมันมีอะไรที่ทำให้จิตเหนือสำนึกของเราถูกบดบังลงล่ะ มีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เตยอยากจะบอกแบบนี้ ก็คืออารมณ์ที่อยู่กับอารมณ์ลบ ความเครียด ความกลัว ความโกรธ หรือความวิตกกังวลนั่นแหละค่ะ จะลดระดับพลังงานของจิตเราลงได้ พลังงานจะต่ำลง ทำให้เราไม่สามารถเข้าถึง จิตเหนือสำนึกของเราได้นะคะ แล้วก็การที่เรากลับไปยึดติดกับอัตตา อันนี้ก็สำคัญ อาจจะทำให้บดบังจิตเหนือสำนึกของเราได้ การไม่ใส่ใจในการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง คำว่าไม่ใส่ใจในการพัฒนาตัวเองคืออะไร หากจิตวิญญาณของคุณตื่นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่ฝึกจิตหรือฝึกฝนจิตของคุณ ในการพัฒนาเชื่อมต่อกับจิตเหนือสำนึก หรือการเชื่อมต่อกับพลังงานสูงสุด อาจจะทำให้ จิตสำนึกเราถูกบดบังได้นะคะทุกคน วิธีการก็คือนั่นแหละ ทำสมาธิเชื่อมต่อพลังงานสูงสุดจักรวาลนะคะ สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการ เปิดจิตเหนือสำนึก แล้วก็ลองไปฝึกฝนดู สังเกตว่าชีวิตเรามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะ สำหรับคลิปนี้วันนี้เตยก็ ขอบคุณมากค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ